สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องชาวอัว ผู้เลี้ยงอัวทุกท่าน พี่น้องที่อยู่ ต่างประเทศสปป.ลาวต่างประเทศที่รักทุกท่านนะครับ พี่น้องชาวอัว ดูครับลูกบีฟมาสเตอร์ห้าเดือน จะหกเดือนละ นะครับ จะย่างหกเดือน จะเท่าแม่ละ บีฟมาสเตอร์ นะครับ ตัวเมียเพศเมีย กับแม่เล่ ที่เกิดกับ วัวบ้านๆเล่ผสมวัวบ้านๆ มาใส่บีฟมาสเตอร์นะครับ เนื้อตัว นะครับ น่ารักน่าชัง วันนี้ก็เก็บ ภาพ วิดีโอมาฝาก พี่น้องนะครับ มาดูการเจริญวัยของเขานะครับ ผมก็นำมาเสนอ ทุกระยะนะครับ จากคลิปที่แล้ว นะครับ จะมาให้ดูอีกนะครับ ความสมบูรณ์พันธุ์ของเขานะครับ เราเลี้ยง เพื่อ จะขายเนื้อนะครับ ก็เลย เอามาฝากพ่อแม่พี่น้อง นะครับ ให้ดูว่า ถ้าได้แม่พันธุ์ลักษณะอย่างนี้ นะครับ ลูกจะออกมาแบบไหน นะครับ ทุกวันนี้นะครับวัวไม่มีราคา นะครับ นะถ้าผอมๆแล้วก็ยิ่งไม่มีราคาเลย นะครับ ก็เลย มองหานะครับ ช่องทาง ใส่บีฟมาสเตอร์ นะครับ ก็ ดูแล้วก็น่าพอใจนะครับ แม่พันธุ์ แม่บล็อก ในโอกาสต่อไปนะครับ เพื่อที่ นะครับ จะขยายพันธุ์ ทำเป็นวัวเนื้อนะครับ เพราะทุกวันนี้จบที่เนื้อนะครับ จบที่เนื้อ นะครับ อันนี้ก็น่ารักน่าชังนะครับ สีก็โอเค จิ้มลิ้ม <coughs> เนื้อตัวจิ้มลิ้มดี เนื้อหนังมังสาก็มาดี นะครับ อันนี้ก็ลูก เค เอฟ หกแปด นะครับ ลูก เค เอฟ หกแปด ตอนนี้ท้องอยู่ สามเดือนแล้วนะครับ เค เอฟ หกแปด นะครับ สูงประมาณหนึ่งร้อย ห้าสิบบวกนะครับ สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบวก ครับดูเนื้อตัวก็โอเคอยู่นะครับวัวสวยงาม อันนี้ ถ้าจดทะเบียนก็น่าจะเป็น เอฟ สอง นะครับแต่ยังไม่ได้จดนะครับ ของ STG ฟาร์ม ยังไม่ได้จดนะครับ ก็น่าจะเป็น เอฟ สอง นะครับ เนื้อตัวลำตัวยาวดีนะครับ นะครับ ก็ เป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับ วัวสวยงาม นะครับ อันนี้ก็สองปีกว่าแล้วนะครับ อันนี้ก็เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับว่า <coughs> วัวสวยงามนะโทษครับขออภัยครับ วัวสวยงามกับวัวเนื้อนะครับ เราจะไปกันแนวไหนนะครับ เราจะไปกันแนวไหน อันนี้ วัวเนื้อนะครับ พันเนื้อ นะ เรามาดูอีกทีนะครับว่า ถ้าเขาได้หนึ่งขวบแล้วจะประมาณไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก เอฟ ซี ฝาก พี่น้องชาววัวทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อจะ เป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไป เมื่อเข้ามาเยี่ยมชมก็ขอขอบคุณมากครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ